สวัสดีค่ะนะคะวันนี้พบกับ Random นะคะวันนี้วีไม่ได้ตั้งหัวข้อเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา แต่คนที่ได้หัวคลิปก็คงรู้แล้วแหละนะแต่ว่าเรามาเช็คพลังงานนะแล้วก็มาดูว่าไพ่นะคะพูดไว้ว่าอย่างไรมีเรื่องอะไรที่อยากจะแบ่งปันใน Random นี้นะคะขอเช็คพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอนะคะถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้การทำนายหรือการพยากรณ์เป็นเพียงการคาดการณ์ล่วงหน้าไม่สามารถนำไปตัดสิน ดวงชะตาของคุณได้นะฟังเป็นการ guideline ฟังไว้เป็นเรื่องเล่านะสิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีวางไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยววีขอเช็คพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ Random นี้ ก่อนนะคะใบแรกพลังงานของ Page of Cup พลังงานแห่งคนที่กำลังอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆบนฐานแห่งความรู้สึกที่สุภาพอ่อนโยนแล้วก็สุขุมนุ่มลึกด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับใครไม่ได้อยากสร้างอะไรเพิ่มเพราะตัวคุณเองนั้นอาจจะมีเป้าหมายหรือว่าคุณน่ะ ตื่นรู้แล้วก็รู้แล้วว่าชีวิตที่มีความสันติสุขหรือว่าไม่มีปัญหาอะไรกับใครเนี่ยมันดีที่สุดตัวคุณเองเลยจะไม่ชอบความขัดแย้งหรือว่าการแตกหักกัน เอ่อไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นก็ได้ต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะต่างคนต่างทำมาหากินต่างคนต่าง ดูสิใช้ชีวิตนะดำรงชีวิตของตัวเองไป และใบที่สองพลังแห่งห้าดาบตัวคุณนะคะได้จำยอมต่อสถานการณ์บางอย่างที่ เออมันเป็นพลังงานของคนที่อยากเริ่มใหม่เป็นพลังงานของคนที่ไม่สู้กับใครเพราะว่าคุณไม่ไม่ใช่ว่าคุณ คุณกลัวนะแต่สิ่งที่คุณกลัวคือคุณกลัวว่าคุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองคุณกลัวว่า คุณจะสูญเสีย ความสุขหรือสันติสุขของคุณไปโดยที่ต้องอะเผลอไปใช้เพื่อผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบวันนี้วีไปได้ยินข้อความหนึ่งว่าบางคนน่ะค่ะลงทุนกู้เงินเพื่อจะซื้อสิ่งของที่เพื่อไม่ให้คนอื่นมาดูถูกเขาได้ซึ่งความเป็นจริงไม่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อคนก็ดูถูกเขาอยู่ดี แต่เขาทำทุกอย่างดิ้นรนทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครว่าได้ซึ่งความเป็นจริงแล้วคนว่าได้อยู่แล้วถ้าคนมันจะว่านะคะ และนี่คือพลังของคนที่จำยอมต่อต่อสิ่งต่างๆนะและพลังงานสุดท้ายพลังงานแห่ง หกเหรียญ มือของผู้ให้ย่อมสูงกว่ามือของผู้รับนะเพราะตัวคุณเองเป็นผู้ให้มาเสมอตัวคุณเลยไม่ขาดแคลนแล้วก็เรียนรู้ถึงพลังงานที่มันสูงอะค่ะหรือเป็นพลังงานบวกพลังงานที่ ใช้แล้วตัวของคุณเองได้รับหลายคนอาจจะผ่านด้านศาสนาหลายคนอาจจะผ่านสิ่งต่างๆมาแล้วกลายเป็นสากลน่ะเพราะคุณเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างล้วนดีและทุกสิ่งเป็นสิ่งเดียวกันเป็นพลังงานของคนที่ปล่อยวางแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดสิ่งที่ยึดมั่นได้ก็คือทำดีแล้วก็อยู่กับตัวเองให้มีความสุขและสันติสุขอะค่ะเออเป็นสิ่งที่คนที่ผ่านมาเจอ Random ในวันนี้เป็นแบบนั้นคุณเป็นคนที่มีจิตประภัสสรแล้วก็เข้าใจทุกอย่างแล้วก็ปล่อยวางได้ทุกอย่างเช่นเดียวกันก็เป็นคนที่ยึดมาก่อน ถึงปล่อยได้คนที่ปล่อยวางได้คือคนที่ต้องยึดมาก่อนนะคะ ถ้าคุณไม่ยึดติดมาก่อนคุณคงไม่เรียนรู้ว่าปล่อยวางเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นคนที่เคยทำอะไรอ่ะเขาจะถ้าคุณเคยมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะแสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณผ่านมาหมดแล้วนะนี่คือพลังของคนที่ผ่านมาเจอ Random ในวันนี้นะคะแล้วมาดูว่าพี่ไพ่จะพูดยังไงต่อนะคะต่อไปพลังงานแห่ง The Fool โอ้โห ความอิสระเสรีภาพ คุณกำลัง หลุดออกจากโซ่ตรวนอะไรบางอย่างนะคะที่ตรวนเนื้อหนังของคุณไว้ และตัวคุณเองสลุดสลัดมันออกได้ด้วยด้านจิตวิญญาณและความจริงค่ะ และ Three of Cups นะคะการปิดผนึกนะคะและการก้าวไปข้างหน้าเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะมีการตัดจบบางอย่างเพื่อเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงกว่าค่ะ และต่อไป Judgment เส้นทางเปิดแล้ว เส้นทางชีวิตของคุณเปิดแล้ว เนื่องด้วยจิตข้างในคุณนะคะมันทำ คือมันมีจุดหนึ่งที่เบื้องบนน่ะจะเป็นแบบว่าถ้าคุณน่ะไม่เจ็บจริง คุณก็จะไม่เติบโตจริงๆ ต่อให้คุณรู้ ว่า เออเนี่ยถ้าคุณเจ็บเนี่ยคุณจะไม่ยอมเจ็บหรอก ยิ่งคุณไม่ยอมเจ็บเหมือนคนวิ่งหนี บางทีคุณต้องยอมเจ็บ ต้องยอมรับว่าคุณรัก ต้องยอมรับว่าคุณไม่ถูกยอมรับ ต้องยอมรับว่าคุณพ่ายแพ้ในเนื้อหนัง แต่คุณจะชนะได้ในจิตวิญญาณนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ยอมแพ้ต่อเนื้อหนัง คุณไม่ยอมรับว่าตัวคุณแตกต่างอะไรเงี้ย คุณก็จะยังไม่ผ่านด่านนี้ แต่ถ้าคุณยอมรับอะเบื้องบนก็กำลังเตรียมสิ่งที่เป็นรางวัลให้กับคุณ นี่คือพลังงานของคนที่เล่นจริงเจ็บจริงไม่ใช้ stand-in นะคะ พังพังจริง เริ่มเริ่มต้นจริง ใช้ชีวิตจริงแบบ real pure มาก แล้วก็ สู้สุดๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่สู้สุดๆ และ Strength เป็นพลังงานของคนที่เก่ง สถานการณ์นะ คุณกำลังควบคุมสิ่งต่างๆ ด้วยเบื้องบนดูสิ คุณปกติ Strength ต้องเอามือไอ้นี่นะ แต่คุณมองถึงเบื้องบน แสดงว่าคนที่ผ่านมาเจอ Random ในวันนี้คุณเป็นคนที่มีการเกื้อหนุน หรือว่าคุณเนี่ยเชื่อมั่นในเรื่องของ God เชื่อมั่นในพลังงานของที่อยู่เหนือธรรมชาตินะคะ แต่เป็นผู้ที่สร้างธรรมชาติที่ไม่ได้อยู่เหนือจนแปลกแหวกแนว แต่คุณเชื่อในจิตวิญญาณ คุณเชื่อในคุณงามความดี คุณเชื่อในการเป็นมนุษย์ คุณเชื่อในการที่จะเข้าใจความเป็นมนุษย์ด้วย นี่คือ Strength นะคะ และพลังของ Knight of Wands การขับเคลื่อนด้านการงานนะคะ และ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้าไพ่ใต้สำรับเป็นหกดาบนะ คุณกำลังหลุดออกจากโซ่ตรวน เพื่อก้าวเข้าสู่การเติบโตของด้านการงาน และตัวคุณเองกำลังถูกเปิดเส้นทางนะคะ เพื่อที่จะได้เติบโตไปอีก หนึ่งขั้นนะคะ เป็นความมั่นคง เป็นความโดดเดี่ยวมุ่งมั่น และก็ทรงพลังมากนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ไม่เกือบตายก็ไม่โตไม่เด็ดขาดก็ลำบากตัวเองจริงๆ แต่ตอนนี้คุณกลายเป็นคนที่ทรงพลังแล้วก็มีสิทธิอำนาจในตัวเองนะ คุณเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วคุณคือผู้คุมเกม คุณไม่ใช่เหยื่อ คุณมาเพื่อเรียนรู้ เพราะคุณเข้าใจถึงชีวิตนะ ไม่ดูถูกชีวิต แล้วก็ยัง คงเป็นคุณได้อย่างงดงามนะ นี่คือพลังงานของคนที่ตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> หลายเวอร์ชันแล้วนะ กว่าจะมาเป็นคุณเวอร์ชันนี้ วีบอกเลยว่าเป็นเวอร์ชันที่ ไม่ว่าอะไรก็ทำไม่ได้ เพราะทำไปหมดแล้ว ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ขอ Number of God ค่ะ หนึ่งเจ็ด กำลังเกิดผลที่อุดมสมบูรณ์และมั่นคง สามสี่ห้า จงมั่งคั่งและร่ำรวยผู้ถูกเลือกให้ดูทรัพย์พระคลังของพระเจ้า คนที่ถ่อมใจคนที่สุภาพอ่อนโยนอะหรือยอมรับแล้วก็อยู่ภายใต้ผู้คนที่ไม่น่ารักได้ไม่ได้หมายความว่าเราไอ้นี่นะคะแต่เรามีอำนาจที่ทำต่างๆมากมายเลยแต่คุณเลือกที่จะเชื่อในเบื้องบนแล้วก็ยังถ่อมใจอยู่และเนี่ยแหละคือสิ่งที่นี่คือคนที่จะดูแลสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ถ้าคุณยังเป็นคนมุทะลุแล้วก็พังก็คือพังอะไรเงี้ย เบื้องบนก็จะใช้คุณไม่ได้ไม่ได้แบบเต็มที่เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ เอ่อสุภาพอ่อนโยนเหมือนนกพิราบแต่ก็มี เอ่อพิษเหมือนงูอะไรเงี้ยคือบางอย่างเราต้องต้องมีทั้งพระเดชพระคุณนะคะมันมีแต่พระคุณอย่างเดียวไม่ได้นะคะนี่คือคนที่ถูกสร้างถูก transform มามีทั้ง feminine และก็ masculine อยู่ในตัวเองได้อย่าง balance แล้วก็สมบูรณ์ทั้งสองพลังงานเลยนะคะ และหนึ่งสองนะคะจงนมัสการพระเจ้าด้วยชีวิตจิตวิญญาณและความจริงให้คุณจงเป็นพยานในความดีงามนะคะชีวิตที่จริงแท้ของคุณเนี่ยกำลัง จะได้เห็นให้ทำให้คุณเห็นแล้วว่า พอทำดีแล้วมันได้ดีมีอยู่จริงนะคะจะได้ สะเทือนนะคะแล้วก็เมื่อเราแบบใช้ศรัทธาจริงๆอะค่ะพลังมันก็เกิดนะขอดูข้อพระคำให้กับคุณหนึ่งใบนะคะ ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบสามตรัสว่าแต่ผู้ใดทนได้จนถึงที่สุดผู้นั้นจะรอด ไฟต่อไปสู้ต่อไปนะแต่สู้บนฐานแห่งสันติสุขนี่คือสิ่งที่เบื้องบนให้กับคุณไว้และนี่คือสิทธิพิเศษที่คนถ่อมใจเท่านั้นถึงจะมี จุดนี้ได้ นะแต่ถ้าคนที่ยังเย่อหยิ่งหรือมีอีโก้เยอะสูงก็ต้องสู้กับเนื้อหนังของตัวเองนะคะแล้วก็สู้กับ อะไรของเขาไปนะแต่ถ้าเป็นคุณที่ผ่านมาเจอแล้วในวันนี้วีเชื่อว่าคุณน่าจะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วเพราะคุณเรียนรู้แล้วที่จะเป็นคนที่ใช้ได้เป็นภาชนะของเบื้องบนนะคะก็เป็น Random ที่คุณภาพมากๆเลยค่ะยินดีที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกพลังงานขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะ วีเอา Moisture Balm ไปส่งเหลือแค่แอปเปิลอันเดียวนะแต่จริงๆมีทั้งหมดสามกลิ่นนะคะทุกคนมีลาเวนเดอร์มี เอ่อมะลินะคะแล้วก็มีแอปเปิลนะคะสามารถมาอุดหนุนได้เป็น Moisture Balm นะคะหรือว่าเป็นยาหม่องนะคะสามารถช่วยคุณในเรื่องของการบำบัดจิตวิญญาณนะคะกลิ่นลาเวนเดอร์จะช่วยในพลังในเรื่องของการล้างพลังงานลบแอปเปิลจะช่วยในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่หรือพลังงานที่ fresh แล้วก็มะลิจะช่วยในเรื่องของความสุภาพอ่อนโยนนะทำให้คุณนุ่มนวลนะกลิ่นหอมแล้วก็เอ่อ ต้องลองนะทุกคนวีว่ามันมัน work มันดีแล้วมันก็บำรุงในตัวด้วยนะมีเอ่อสรรพคุณเยอะมากค่ะสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะแล้วก็วียังรับให้คำปรึกษาด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนะคะผ่านศาสตร์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ตัวเลขศาสตร์ไพ่นะคะประสบการณ์นะด้านจิตวิทยาหรือจิตวิญญาณนะคะก็จะรวมในการให้คำปรึกษานะมีรายละเอียดมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะถ้ามาปรึกษาส่วนตัวเนาะแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีงบก็ศึกษา Random ศึกษาไลฟ์สดได้นะคะไปเก็บองค์ความรู้นะ ครูฮักจำได้นะทุกคนไม่ต้องไม่จำเป็นต้องรีบ เอ่อ มาปรึกษาก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบไปดู ดวงอย่างเดียว หรือทุกคนเข้าใจว่าดูดวงอะ มันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น คุณสามารถนิ่งแล้วก็ศึกษาสิ่งต่างๆได้ แต่ถ้าอยากอุดหนุนอยาก support สนับสนุนก็ มาได้นะคะ วีก็พร้อมให้คำปรึกษานะคะ วันนี้วีไปแล้ว สวัสดีค่ะ